พูดไม่รู้เรื่องนะ
คุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะสองคนนะครับ ผมนี่ก็พูดเรียวแบบฟังไม่ค่อยทันนะครับน้องก็จริงๆก็ก็อยากจะปรับเลยครับ
เร็วเร็วไม่ใช่เลี้ยว
เร็ว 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 โอเคโอเคถ้าถ้าฝึกตอนนี้ก็ทั้งคืนนะครับไม่น่าทันครับผม ขออนุญาตรับมันอะไรกันนะครับ ใช่ครับต้องต้องอยู่ด้วยกันจนชินนะครับ โอเคครับ อ๋อได้ครับมาครับขึ้นมาบนเวทีเลยครับ ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ ปกติคนจะร้องไห้นะครับแต่คนน้องคนนี้ไม่ร้องนะครับ มาแล้ว